นะครับจากเราได้เดือนละ 40,000 ถ้าเราสร้าง2หลังเราก็จะได้เดือนละ 80,000 ถ้าเราสร้าง3หลังเราก็จะได้เดือนละ 120,000นะครับ ชีวิตครอบครัวมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น โปรเจกต์นี้พี่ออยมีกำไรอยู่ 300,000 นิดๆนะครับซึ่ง กำไรยังไม่สุทธินะกำไร 300,000 นิดๆแล้วก็ พี่ออยให้ผู้ซื้อ 100,000 บาทไว้สำหรับ ซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือต่อเติมอะไรที่เขาอยากจะทำนะครับ 100,000 บาทก็เหลืออยู่ 200,000 กว่าๆก็ มาจ่ายค่า โอนค่าจดจำนองค่าอะไรพวกนี้นะครับก็ เหลือสุทธิแล้วเนี่ยอยู่ที่ 200,000 บาทนะครับโปรเจกต์นี้ 200,000 บาทใช้เวลาตั้งแต่ หาที่ดินนะครับทำการตลาดยื่นแบงก์แล้วก็ก่อสร้างจนถึงวันโอนเนี่ยพี่ใช้เวลาทั้งหมด5เดือนนะครับใน5เดือนสำหรับ 200,000 เนาะถ้าว่าเดือนตกเราหารมาเป็นเดือนว่าพี่ออยได้เท่าไหร่ เท่ากับโปรเจกต์นี้ใน5เดือนเนี่ยพี่ออยได้เดือนละ 40,000 บาทก็ถือว่าคุ้มนะครับเดือนละ 40,000 บาท เราทำงานประจำด้วยได้เดือนละ 30,000 อย่างเงี้ยแล้วก็มาทำตรงเนี้ยได้5เดือนได้เดือนละ 40,000 บาทหรือ ถ้าเราทำไปถึง6เดือนเราจะอาจจะตก ถ้าเราทำ6เดือนนะ หาร6สิเนาะ4มั่วใหญ่ละอ่ะ 200,000 หาร6ถ้าเราทำ6เดือนก็เราก็จะตกอยู่ที่เดือนละ 33,000 นะครับก็ยังดีกว่าที่ เราอยู่เฉยๆนะพี่ออยว่าเพราะว่าอัตราการเสี่ยงก็น้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็จะมา สร้างประสบการณ์ให้กับเราในสายอสังหานะครับพอเราเริ่มเก่งเราเริ่มชำนาญ เราเริ่มสร้างทีละหลายหลังการสร้างหลังเดียวนะครับใช้เวลา5เดือนถึง6เดือนเนี่ยกับการสร้าง8หลัง ไม่ใช่ว่า1หลังใช้5-6เดือน8หลังก็จะเอา5เดือนเนี้ยมาคูณ8ไม่ใช่นะมันสามารถสร้างพร้อมกันไปได้เลยเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะสร้าง1หลังใช้เวลา5เดือน2หลังก็ใช้เวลา5เดือนเหมือนกัน8หลังก็ใช้เวลา 5-6 เดือนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า จำนวนเงินแล้วก็จำนวน volume power ต่างๆเนี่ยมันมากขึ้นผลกำไรมันก็จะมากขึ้นอันนี้พี่หมายถึงว่าเวลาที่เราสร้างไปแล้ว1หลังแล้วแล้วมัน success แล้วเราก็จะเริ่มมาเป็นสร้างพร้อมกัน2หลัง3หลังนะครับ อันเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเริ่มเติบโตเห็นไหมครับจากเราได้เดือนละ 40,000 ถ้าเราสร้าง2หลังเราก็จะได้เดือนละ 80,000 ถ้าเราสร้าง3หลังเราก็จะได้เดือนละ 120,000นะครับ ชีวิตครอบครัวมันก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับคือ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า มันก็ไม่ได้มีแค่ ฝั่งที่ดีฝั่งที่ success แบบนี้แบบที่พี่ออยเอามาเล่าให้ฟังเอามาบอกเอามาเล่านะครับ ในระหว่างทำเนี่ยมันมีล้มลุกคลุกคลานมี เจ็บตัวบ้างแหละพี่ออยก็เจ็บตัวเหมือนกันแต่ถ้าเราสู้แล้วเราลงมือทำแล้วเราตั้งใจจริงๆอ่ะผลของมันความสำเร็จของมันอ่ะมันหายเหนื่อย มันได้ มันคุ้มอะครับ แล้วก็พี่ออยอยากจะบอกว่า ถ้าเราไม่ เริ่มไม่กล้าที่จะเสี่ยง ชีวิตมันก็อยู่เหมือนเดิมอะครับ แล้วทำไมพี่ออยจะต้องเอาแต่เรื่องสำเร็จเรื่อง success มาพูดมาเล่า ใครแม่งจะมานั่งบอกว่าเฮ้ยมึงอย่าสร้างเลยเดี๋ยวมึงเจ๊งนะ เจ๊ง 2-3 แสนเจ๊งทีเป็นล้านเฮ้ยเดี๋ยวมึง โน่นนะนี่นั้นนะเดี๋ยว มึงสร้างไปมึงเจ๊งมึงเจ็บตัวไอ้นี่ก็สร้างแล้วเจ๊งไอ้นี่สร้างแล้วก็เจ๊งเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานลบไงมันเป็นพลังงานลบไงไม่รู้จะเอามาเล่าทำไมจริงว่า สิ่งที่เอามาเล่าอ่ะคือ ใครทำสำเร็จแล้วบ้างแล้วเขาทำสำเร็จยังไงและสิ่งที่พี่ออยจะมาขัดเกลาต่อคือ การทำให้มันสำเร็จอะทำยังไงจะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกการที่ สิ่งที่พี่ออยทำพลาดมันคืออะไรพี่ออยก็เอามาเล่าเอามาแบ่งปันให้ฟังแล้วสิ่งที่ทำให้พี่ออยสำเร็จทำยังไงพี่ออยก็เอามาเล่าเอามาแบ่งปันให้ฟังนะครับแต่สูตรของความสำเร็จจริงๆแล้วเนี่ยคือศึกษาเรียนรู้เยอะๆแล้วลงมือทำนะครับแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่ใกล้ๆกับคนสำเร็จเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมในสิ่งแวดล้อมที่เราอยากจะประสบความสำเร็จใครที่คิดลบคิดบวก ใครที่คิดลบต่างๆก็ถอยออกมาครับอย่าไปยุ่งกับเขามากนักนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเวลาที่เราสร้างบ้านขายจริงๆอ่ะถ้าคุณไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาไม่ได้สร้างบ้านขายเขาก็จะบอกคุณว่าอย่าทำเลยมันเสี่ยงมันเสี่ยงมันเสี่ยงแต่ถ้าคุณไปอยู่กับกลุ่มคนที่เขาสร้างบ้านขายอยู่แล้วอ่ะแล้วหรือกลุ่มคนที่กำลังจะสร้างบ้านขายเหมือนกันกับคุณอ่ะ คำว่ามันเสี่ยงมันจะไม่มี คำที่ได้ยินคือเฮ้ยไป ลุยไปด้วยกันเฮ้ยตรงนี้ติดปัญหาทำไงกันดีวะเอ้ยไปถามครูสิไปถามโค้ชสิ ไปถามครูออยสิตรงนี้ติดปัญหาเราจะไปยังไงเราจะแก้ยังไงครูครับอันนี้จะแก้ยังไงครับ หนูติดปัญหาตรงนี้ครูครับแก้ยังไงคะ ต้องแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเริ่มทำโปรเจกต์แรก หลังแรกนะครับคนรอบตัวเนี่ยพี่ออยบอกได้เลย 80% ไม่มีใครเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องพิสูจน์ เราต้องทำให้เขาเห็นเขาถึงจะเห็นด้วยกันกับเรา และเราจะทำยังไงให้มันสำเร็จ ถ้าเราไปอยู่กับกลุ่มคนที่ไม่สำเร็จหรอกไม่สำเร็จหรอกไม่สำเร็จหรอกมันตอกย้ำเราพลังใจเราแม่งต้องแบบ เข้มแข็งอ่ะมันโดนบอกไม่สำเร็จไม่สำเร็จไม่สำเร็จแม่งก็สมองเราก็เลยบอกว่าไม่สำเร็จเหมือนกันนะคะ เราก็ไปหากลุ่มคนที่ทำอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะสร้างขายเหมือนกันกับเราเนี่ยกำลังจะสร้างหลังแรกโปรเจกต์แรกคนคิดเหมือนกันกับเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มแบบนั้นนะครับมันมีทั้งกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซเนาะไปอยู่ในกลุ่มแบบนั้นเราจะได้ยินคำอีกคำหนึ่งคือว่า ได้ดิคนนั้นเขาก็สำเร็จคนนี้ก็สำเร็จทำไมเราจะทำไม่ได้ล่ะทำได้สิมันได้สิมันต้องได้สิติดปัญหาอะไรถามกันปรึกษากันนะครับแบบนี้ต่างหากที่มันจะทำให้เราสำเร็จไปได้นะครับหรือถ้าแรกๆเราไม่รู้จะไปเข้ากลุ่มตรงไหนเพราะการเข้ากลุ่มนี่จะเข้ากลุ่มยังไงใช่ไหม การเข้ากลุ่มเนี่ยก็คือ การที่เรา เข้าสัมมนา ออฟไลน์นะไม่ใช่สัมมนาออนไลน์นะสัมมนาออฟไลน์อ่ะที่เราเข้าไปเรียนเจอตัวกันนั่นแหละแบบนั้นอ่ะเราจะเจอคนที่คิดเหมือนกันกับเราแล้วก็ครูต่างๆโค้ชต่างๆก็จะสร้างกลุ่มไลน์ให้ไปอยู่ในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพี่ออยถึงพูดเสมอว่า สัมมนาออนไลน์ สำคัญไหมจำเป็นต้องเรียนไหมจำเป็นเพราะอันนั้นอ่ะคือ การที่เราอยู่ที่ไหนเราก็เรียนได้แล้วมันทำให้เรารู้ว่าเราชอบมันหรือเปล่า แต่ถ้าเราเรียนออนไลน์มากๆเข้าแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยเราชอบมันแล้วเราอยากทำกับมัน คุณต้องเข้าสัมมนาออฟไลน์ด้วย เพื่อไปหา connection เพื่อไปหากลุ่มคนที่คิดเหมือนกันกับเรานะครับ นี่คือเหตุผลที่พี่ออยจะย้ำเสมอว่าทำไมต้องเข้าสัมมนา ออฟไลน์แล้วทำไมพี่ออยถึงจัดแต่สัมมนาออฟไลน์เพราะออนไลน์มีให้คุณศึกษามากมายคุณต้องไปศึกษาก่อนว่าคุณชอบมันไหมถ้าคุณชอบมันคุณต้องเข้าสัมมนาออฟไลน์เพื่อมาหาครูหาโค้ชหา connection หาเพื่อนหาคนที่คิดเหมือนกันกับเรานะครับแล้วลงมือทำให้มันเกิดผลสำเร็จให้คนรอบข้างเขาเห็นความสำเร็จของเรานะครับ ออกไปทำสิ่งที่เรารักกันลุย